ลงมือเทรด Future จริงๆ มีวิธีการเข้าออกปิด position ยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับจากเพจลองลงทุนครับ คลิปนี้ครับเราจะมาลงมือในการเทรด Future จริงๆ ให้เพื่อนเห็นนะครับว่ามีวิธีการเข้าแล้วก็มีวิธีการปิด position ยังไง ถ้าใครที่ยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ Future ก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับในคลิปก่อนหน้าที่ทางผมทำไว้ให้ก็จะมี Future 1 2 3นะครับก็จะพูดถึง Future เบื้องต้น แล้วก็คำศัพท์ที่เกี่ยวกับ Future ที่เพื่อนจะต้องรู้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการเทรด Future นะครับผมในการลงมือเทรดจริงๆเนี่ยทำยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆเปิดหน้าแอปพลิเคชันของ Binance ขึ้นมา และการที่เราจะเทรด Future เนี่ยเราจะต้องมีตัว stable coin นะครับหรือว่าเงินเนี่ยอยู่ในกระเป๋าเงินของ Future ก่อน ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็ต้องทำการแลกจากระบบ P2P นะครับแล้วก็โอนเข้ามาใน Future เพื่อทำการเทรดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าของผมเนี่ยมีอยู่หรือเปล่า เข้าไปที่ด้านล่างเลยกระเป๋าเงิน แล้วก็ด้านบนเนี่ยมันจะมีกระเป๋าเงินหลายๆประเภทเนาะเพื่อนๆสามารถไปย้อนดูในคลิปก่อนหน้าได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องกระเป๋าเงินในนี้ผมเข้าไปใน Future ด้านบน มันจะแบ่งออกเป็นกระเป๋าเงิน 2 อันใน Future อันแรกเลยคือ USDSM นะครับ อีกอันหนึงคือ CoinM แต่วันนี้เราจะพูดถึง USDSM ก่อน ในนี้ผมมีเงินอยู่ 0.08 นะครับ อันนี้คือยอดคงเหลือทั้งหมด คือมันน้อยมากๆ ดังนั้นผมต้องทำการโอนเหรียญเนี่ยจาก spot มาที่ Future ก่อน วิธีการโอนคือเราสามารถกดโอนนะครับด้านขวาได้เลย แล้วก็เปลี่ยนคำว่าจากเนี่ยจาก spot มาที่ USDSM Future เหรียญที่เราจะโอนเนี่ยก็คือ USDT นะครับ ซึ่งตรงนี้ใน spot ผมไม่มีเหรียญ USDT อยู่ ผมก็ต้องไปดูว่าเงินเนี่ยมันอยู่ในไหน เราย้อนกลับไปที่ดูที่กระเป๋าเงินรวมก่อน กระเป๋าเงินรวมของผมมันอยู่ใน funding ซึ่งตอนนี้ Binance เนี่ยเขาเปลี่ยนตัวกระเป๋าเงิน P2P เนี่ยอยู่ในรวมใน funding แล้ว เพื่อนๆก็ต้องไปทำการโอนจากตัว funding ก่อน เราก็เลือกว่าให้มันโอนจาก funding นะครับมาที่ spot แล้วเราก็เลือกเหรียญ เป็น USDT ก่อนปุ๊บเราโอนไปทั้งหมดเลย หลังจากนั้นเราก็ทำการโอนจาก spot เนี่ยมาที่กระเป๋าเงิน Future อีกทีหนึ่งแล้วก็เลือกเหรียญ USDT 8 ดอลลาร์ที่ผมโอนเข้ามา 8.3 กว่าๆคราวนี้เราเข้าไปดูในกระเป๋าเงิน Future เห็นไหมเราก็จะมียอดคงเหลือเนี่ย 8.4 นิดๆละ คราวนี้เราก็เลื่อนลงมาดูความหมายของแต่ละอันก็คือยอด margin เนี่ยคือเงินที่เราสามารถใช้เทรดได้ในตัว Future นะครับก็คือ 8.4 เหมือนกัน ยอดคงเหลือในกระเป๋าด้านขวาคือยอดปกตินะครับที่เหลืออยู่มันจะมีด้านล่างคือ Unrealized P&L นะครับก็คือตัวกำไรหรือว่าขาดทุนที่กำลังยัด run อยู่ตอนนี้ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้เปิด position อะไรเลย มันก็จะเป็นศูนย์อยู่ ก็ไล่ลงมานะครับจำนวนการยืมทั้งหมดตอนนี้เราไม่มีการยืมอะไรทั้งนั้น ดอกเบี้ยก็ไม่ได้มีการเสีย cost collateral อันนี้เราก็ยังไม่ได้เปิด position มันจะยังไม่ขึ้น ด้านล่างเนี่ยก็จะมีคำว่า position ตรงนี้เรายังไม่เปิด มันก็ยังไม่ขึ้น มีทรัพย์สิน ทรัพย์สินเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น 3 อันนะครับในตัว USDSM Future นะครับก็จะมี USDT BUSD BNB นะครับเหรียญส่วนใหญ่เราเก็บเป็น USDT นะครับก็จะเห็นเป็น USDT อยู่นะครับเรามีเงินในกระเป๋าแล้วเราก็สามารถไปเริ่มเทรดในตลาด future ได้แล้ว เรากดเข้าไปที่ด้านล่างคำว่า future เลย กดเข้าไปที่ด้านล่างคำว่า future แล้วก็เลือก USDSM นะครับอันแรก คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองเปิด position BTC USDT ก่อนที่เป็นสัญญา perpetual contract นะครับก็คือสัญญาที่สามารถเปิดได้ตลอดเลยนะครับตลอดไป คราวนี้เดี๋ยวผมพูดถึงความหมายด้านล่างนิดนึง ซึ่งมีในคลิปก่อนหน้าละเผื่อเพื่อนบางคนที่ยังไม่ได้ดู ก็จะมีคำว่า cross กับ isolate นะครับตรงนี้เราสามารถเลือกได้เลย ความหมายก็คือ cross เนี่ยมันจะมีการกินเงินนะครับในตัวกระเป๋าเงินของ future ของเราทั้งหมดเลย ผมก็จะเปิดเป็นแบบ cross ละกัน ส่วน isolate เนี่ยก็คือมันจะกินแค่เฉพาะ position ที่เราเปิด ความหมายละเอียดไปดูในคลิปก่อนหน้าได้ คราวนี้ leverage ที่ผมจะเปิด Bitcoin ที่เป็น USDT นะครับ สัญญาเนี้ยมันสามารถคูณได้มากสุดเลยคือ 120x ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องคูณทั้งหมดก็ได้ แต่เราเปิดไว้ก่อนอ่ะผมเปิดไว้ 125 นะครับ กดยืนยัน เนี่ยเราก็จะสามารถเปิดแบบเขาเรียกว่าคูณ 125 เท่าได้ ขยับมาด้านขวาก็คือตัวลงทุนแล้วก็ slash นับถอยหลัง ในสัญญาของ perpetual นะครับมันจะมีค่า funding rate ที่เราต้องเสีย ในภาษาไทยตรงนี้เขาเขียนว่าลงทุนนะครับ แต่ตัวเปอร์เซ็นต์ด้านล่างเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ที่เราจะต้องเสียให้กับฝ่ายที่เสียเปรียบเราประมาณนั้นนะครับ ในตอนนี้ตัว funding rate เนี่ยมันมีตัวเลขเป็นบวกถูกไหมฮะก็คือ 0.01% นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะคนที่เปิดสัญญาในฝั่ง long ต้องเป็นคนจ่าย funding rate ให้กับคนที่เปิดฝั่ง short ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดผมเปิดฝั่ง long ไปอ่ะผมจะต้องเสีย funding rate 0.1% ทุก ๆ 8 ชั่วโมงให้กับคนที่เปิดฝั่ง short ไอตัวนับถอยหลังเนี่ยก็คือนับถอยหลัง 8 ชั่วโมงนะครับที่จะต้องจ่ายค่า funding rate นี้อันนี้ผมโอเค ถ้าเพื่อนคนไหนที่ไม่โอเคไม่อยากจ่าย funding rate นะครับก็สามารถเปลี่ยน contract ด้านบนเป็นการเทรดแบบ quarter ก็ได้ quarter มันจะไม่ต้องเสีย funding rate แต่มันจะมีระยะเวลาที่จะต้องส่งมอบสัญญาหรือว่า delivery นั่นเองนะฮะ คราวนี้ผมเปลี่ยนเป็น perpetual เพราะว่าผมโอเคกับการที่เสีย funding และผมจะเทรดในระยะยาวนะครับระยะยาวประมาณหนึ่งเลื่อนลงมา ถ้าเราอยากจะเปิดฝั่ง long เนี่ยเราก็สามารถเลือกฝั่งซื้อได้เลย ถ้าเราจะเปิดฝั่ง short ก็คือคิดว่า Bitcoin เนี่ยมันจะลง เราก็เปิดฝั่งขาย ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวเลขในฝั่งของ bid กับ offer นะครับ bid ก็คือฝั่งที่คนตั้งรับอยู่ด้านล่างสีเขียวนะครับ ฝั่ง offer คือด้านบนก็คือคนที่ตั้งขายนะครับ ด้านบนคือสีแดง ถ้าเกิดผมจะซื้อเนี่ยผมก็สามารถเลือกคำสั่งประเภทของคำสั่งได้เลยว่าผมอยากเลือกแบบไหน ก็จะมี limit มี market มี stop limit อะไรพวกนี้ซึ่งคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมก็ได้พูดไปละเกี่ยวกับเรื่องประเภทของออเดอร์ก็สามารถไปดูได้ ตรงนี้ผมจะซื้อเป็น market ให้เพื่อนดูนะครับว่าถ้าเราซื้อแบบซื้อที่ราคาตลาดเลยอะเราจะได้ไม่ต้องมาตั้งอะเนาะขนาดไซส์อะเราสามารถปรับได้ 2 รูปแบบ ก็คือปรับเป็นลักษณะของจำนวนบิตคอยก็ได้นะครับที่เราซื้อหรือว่าลักษณะของ USDT ก็ได้ สังเกตว่าถ้าสมมติเรากดเป็น BTC เนี่ยตัวด้านซ้ายอ่ะที่เป็นจำนวนเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นหน่วยของ Bitcoin หมดเลย ก็คือประมาณ 0.5 0.4 อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็นดอลลาร์เนี่ยครับมันก็จะมีการเปลี่ยนเป็นจำนวนของ USDT ให้ คราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น Bitcoin นะครับผมจะเปิดแบบน้อยที่สุดเลย ให้เพื่อนๆเห็นก่อนก็คือ 0.001 เปิดไปเลยนะครับ พอเรากดขนาดไซส์ที่เราจะเปิดเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันจะมีเขียนว่าการซื้อสูงสุด ซึ่งขนาดไซส์ที่ผมเปิดนะครับก็คือ 0.001 BTC นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าไซส์สูงสุดที่ผมสามารถเปิดได้ก็คือปริมาณ Bitcoin ที่ผมสามารถเปิดฝั่ง long ได้ก็คือ 0.022 BTC นะครับด้านขวาล่าง อันนี้คือผมสามารถเปิดได้อีกประมาณ 20 กว่าออเดอร์ได้ ถ้าเกิดเปิดในขนาดนี้เนาะ แล้วข้างล่างเนี่ยต้นทุนที่ผมได้รับก็คือประมาณ 0.38 USDT ก็คือตัว Margin ที่จะถูกดึงเงินไปใช้ถ้าผมกดเปิดเลยก็คือกดซื้อได้เลย กดซื้อเสร็จปุ๊บ ถ้ากดที่ Market เนี่ย position มันจะไม่มีรายการที่เปิดไว้ เพราะว่ามันทำการซื้อที่ราคานั้นเลย มันก็จะมาอยู่ที่ตัว position เลย คราวนี้พอผมเปิดเสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นไปแล้วว่าตัวด้านล่างเนี่ยก็เขียนว่า B ใช่ไหมครับ สีเขียวก็คือฝั่ง buy ก็คือฝั่ง long ก็คือฝั่งว่าถ้า Bitcoin ขึ้นเนี่ยเราจะได้เงิน ชื่อสัญญาคือ BTC USDT Perpetual Contract นะครับ Cross 125x อันนี้คือชื่อของสัญญาเต็มๆนะครับที่เราเปิดไป คราวนี้ P&L ก็คือ Profit and Loss คือกำไรหรือว่าขาดทุนที่กำลังมีการ run อยู่ตอนนี้ ซึ่งยังไม่ได้มีการปิดเรียกว่าปิดสัญญา ก็จะมีตัวเลขเนี่ย run ไปเรื่อยๆ ถ้าราคามันขึ้นเนี่ย P&L ก็จะเป็นสีเขียวเป็นบวก ตอนนี้ติดลบอยู่ แสดงว่าตัวราคาที่ผมเปิดไว้อะมันมีการ drop ลงมานะครับ drop ลงมาอีกจะมีการติดลบเกิดขึ้นนะครับตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยเปอร์เซ็นต์ด้านขวาคือเปอร์เซ็นต์ที่ติดลบมันจะเทียบกับตัว leverage ด้วย ตรงนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันเฮ้ยลบเยอะเนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเทียบกับตัว leverage ที่เราเปิดไป ขนาดไซส์ที่เราเปิดนะครับก็คือเมื่อกี้เปิดไป 0.001 BTC ขนาด margin เนี่ยคือ 0.36 ที่เขาแจ้งไว้ด้านบน ก็คือเงินเนี่ยเขาจะถูกตัดจากบัญชี 0.36 ของ future เนี่ยไปใช้ในการซื้อนะครับ margin ที่เราใช้ไป ความเสี่ยงตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 2%กว่าๆนะครับราคาที่เป็นราคาเข้าก็คือ 45,356เมื่อกี้ที่ผมซื้อไปที่ Market แล้ว Mark Price คืออะไร Mark Price คือราคาตลาดตอนนี้นะครับก็คือ 45,300 นั่นเองเพื่อนๆดูตรงด้านบนเนี่ยตรงกลางเลยจะเป็นราคาที่เป็น Mark Price ก็คือราคาที่มีคนซื้อขายอยู่นะตอนนี้ แล้วขยับมาด้านขวาล่างเนี่ยจะมีคำว่า liquidation price นะครับ liquidation price คือราคาที่เกิดการล้มละลายของ contract ที่เราเปิด หรือว่าล้มละลายของสัญญาที่เราเปิดก็คือถ้าบิตคอยมันลงมาถึงราคาที่เขากำหนดไว้ตรงนี้สัญญาเราจะถูกปิด เพราะว่าเงินมัดจำหรือว่าเงิน margin ที่เราวางในการเทรดอ่ะมันหมดในตรงนี้ราคาที่ผมจะถูกปิดสัญญาก็อยู่ที่ประมาณ 37,000 ถ้าบิตคอยลงมาถึง 37,000 สัญญาเนี้ยก็จะถูกปิดครับแล้วเพื่อนๆอยากรู้นะครับว่าถ้าเราเปิดสัญญาอื่นด้วยคู่กันไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ผมลองเปิดเป็นตัว ETH ให้เพื่อนๆเห็นอีก 1 อันนะครับซึ่งสัญญา ETH Perpetual Contract เนี่ยก็จะมี funding rate ที่เขาคิด 0.01% เหมือนกันจ่ายทุก 8 ชั่วโมงนะครับคราวนี้วิธีเราเปิดเนี่ยเราเปิดฝั่ง long เหมือนกันนะครับสมมุตินะเราก็จะเลือกจำนวน ETH ไปเลย เพราะว่าเราสั่งเป็น order ที่เป็นประเภทของ Market นะครับ at market ไปเลย 0.02 แล้วกัน เดี๋ยวผมลองเปิดดู นี่โอเคทำการซื้อไปแล้วนะครับ คราวนี้ ETH เนี่ยก็จะขึ้นมาด้านล่างให้เราเห็นว่าสัญญา ETH เนี่ยได้เปิดฝั่ง buy ไปเป็นตัวสี่เหลี่ยมตัว B เหมือนกันนะครับ แล้วก็ cost คูณ 100x นะครับ P&L เนี่ยก็จะมีการ run ไปเรื่อยๆเหมือนกัน เพราะว่ายังไม่ได้มีการปิดทำกำไร ตัวขนาด ETH ก็คือ 0.02 เมื่อกี้ที่เราได้เปิดไปนะครับ Margin ที่เราใช้ก็คือ 0.65 ตัว USDT นะครับ แล้วก็ความเสี่ยงอยู่ที่ประมาณ 5%นิดๆ ราคาเข้าที่เราเข้าเนี่ย ETH เข้าที่ 3,267 นะครับ แล้วก็ Mark Price เนี่ยราคาปัจจุบันอยู่ที่ 3,262 นะครับ ตัว liquidation price เหมือนกันเลย ก็เป็นราคาที่ตัวสัญญาจะมีการปิดเองอัตโนมัติ เพราะว่าเกิดการล้มละลายของสัญญานะครับ ก็ถ้า ETH ลงมาที่ 855 สัญญาก็จะถูกปิด คราวนี้เราเปิดไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราอยากจะปิดเราทำยังไงได้บ้าง มันจะมีฟังก์ชันอยู่ด้านขวาล่างเนี่ย เห็นไหมคำว่าปิดตำแหน่ง ถ้าเรากดไปปุ๊บ มันจะทำการปิดตัว position นั้นให้เลย ทั้งตัวด้านล่างด้านบนเนี่ย เราเลือกได้อันหนึ่งนะครับในการปิดตำแหน่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะปิดทุกตัวพร้อมๆกัน มันจะมีคำว่าปิดทั้งหมดอยู่ด้านบนขวามือนะครับ ตรงนี้เราสามารถกดแล้วก็กด สมมติผมกดเนี่ย มันจะมีถามมาว่าคุณจะปิดไหม ถ้าเรากดยืนยัน ออเดอร์ตรงนี้ก็จะทำการปิดหมดเลย ถ้าเรามีอยู่ 5 ตัว 4 ตัว 5 ตัว มันจะทำการปิดให้เราทุกตัวหมดเลย แล้วก็คำนวณ P&L ให้เรานะครับว่าเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยที่อยู่ใน wallet ของ Future เนี่ยจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็จะทำการปิดให้ แล้วตรงด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยมันจะมีปุ่มที่เขียนว่า stop profit and loss อยู่นะครับ ตรงนี้เราสามารถกดเข้าไปได้ แล้วก็ทำการตั้งเบื้องต้นได้เป็นเปอร์เซ็นต์เลยว่าเราจะตั้งในการที่จะขายบางส่วนไปไหมที่ราคาเท่าไหร่ก็คือการ take profit ก็คือ TP นั่นเอง แล้วก็บางส่วนที่เราต้องการ stop loss ไปถ้าเกิดราคามันต่ำกว่าที่เราคาดการไว้นะครับ ตรงนี้เราก็ตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ มันก็จะคำนวณ ETH ที่เรามีให้นะครับ แล้วก็เลือกใช้ราคาตรงนี้ในการที่จะตั้งได้เลย เพื่อนๆซื้อออเดอร์ไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมลองทำการปิดดู คือการปิดทั้งหมดไปเลย ยืนยันปิดทั้งหมดไปนะครับ แล้วเราอยากรู้ว่าออเดอร์ที่เราทำการปิดไปเนี่ยมันปิดได้ราคาที่เท่าไหร่บ้าง แล้วก็ที่ซื้อไปเนี่ยซื้อเท่าไหร่บ้าง เพื่อที่จะมาทำบัญชีนะครับ เราสามารถเข้ามาดูใน history ได้ ก็คือตัวสี่เหลี่ยมด้านขวานะครับ พอเราเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันจะมีคำว่าคำสั่งที่เปิดไว้ ก็คือคำสั่งที่กำลังเปิดอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่มีเลย แล้วก็ประวัติคำสั่งที่เราได้มีการสั่งไป แต่ก็ไม่ได้อาจจะ match ทุกอันนะครับ ก็ต้องดูว่ามันมีการ match หรือเปล่านะครับ บางอันอาจจะไม่ match ก็เป็นแค่คำสั่งเฉยๆ แต่ประวัติการเทรดเนี่ยคือประวัติที่เราได้มีการซื้อขายจริงๆนะครับ แล้วก็มีการแบบ match จริงๆของราคา มันก็จะมีบอกเลยว่าเนี่ยอย่างเช่น Bitcoin ที่ผมขายไปเมื่อกี้นะครับตัว Perpetual Contract เนี่ยราคาที่เราขายไปคือราคา 45,302 นะครับ แล้วก็จำนวนของ Bitcoin ที่ขายไปคือ 0.001 นะครับ ค่าธรรมเนียมที่เราต้องเสียก็คือ 0.018 ดอลลาร์ P&L ที่รับรู้คือเราขาดทุนนะครับ ไม้เมื่อกี้ก็คือเราขาดทุนไป 0.0539 ดอลลาร์นะครับ อันนี้เราก็มาเลื่อนดูได้ เนี่ยสังเกตว่ามันจะมี Bitcoin แล้วก็มี ETH ที่ขายไปพร้อมกัน อันนี้ก็จะเสียเงินทั้ง 2 อันเลยนะครับ คราวนี้เราก็จะสามารถรู้ได้แล้วว่าประวัติในการซื้อขายของเราเป็นยังไง และนี่นะครับก็เป็นการเทรดในตลาด Future จริงๆนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถนำไปเทรดกันจริงๆได้เลยนะครับ ถ้าใครที่มีคำถามสงสัยนะครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ของ YouTube ได้นะครับในช่องของลองลงทุน แล้วถ้าใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์นะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับทางช่องลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับทางด้านคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Traditional Market นะครับที่ทางผมรวบรวมข้อมูลมาให้นะครับ วันนี้ผมก๊อฟนะครับ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ